พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เช่นเคยนะเรายังมาจัดรายการกันที่อาคารเรียนก่อนเพราะว่าช่วงนี้ท่านอาจารย์ก็ พักร่างนะคะเพื่อรักษาตัว
อ่า ครับ
จะกลับมาตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์กันใหม่ ใครที่เคยติดต่อคุณแตงไว้แล้ว
ครับ
เรื่องขอเชิญท่านอาจารย์ตรวจบ้าน
ก็ติดต่อไป
รอไปก่อน
ก็ติดต่อมาได้นะเอาพูดถึงป่ะ
ติดต่อได้ติดต่อได้
ก็ติดต่อไปเหมือนเดิม
แต่ว่ารอก่อน
ใช่ใช่
รอแค่คิวเอาคุณแตงจัดเข้าคิว
เดี๋ยวพออา จารย์หายดี แตงนัดเลย
ก็ ใช่ใช่
ค่ะ วันนี้เคหสถาน เราจะมาพูดกันเรื่อง ประตูร้องไห้
อืม
หน้าต่างร้องไห้
สงสัยดิ
เตียงร้องไห้
เออ
ยังไงฮะ
มีน้ำตาด้วย
และส่วนใหญ่ ถ้าลูกศิษย์ติดตามมาเป็นระยะเวลาหนึ่งบางทีจะได้ยินท่านอาจารย์บอก เนี่ยเตียงร้องไห้
เออ
อันนี้เอาประตูร้องไห้ก่อน อาการมันเหมือนกันแหละ
ใช่
อาการมัน
เศร้าๆ
เหรอ
เออ
เศร้าๆแซดๆ
เดี๋ยวให้ดู
อ่า
มันจะร้องไห้ยังไง อ่ะ ลุง
คือในความหมายของคำว่า เตียงร้องไห้หรือประตูร้องไห้เนี่ย
ครับ
คือต้องรู้ก่อนว่าไอ้คำว่าร้องไห้นี่มาจากไหนมาจาก ตาเราสองข้าง
อ่า
ตาเราสองข้าง
จ้ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อเราพูดถึงเตียงร้องไห้ก็หมายความว่าเตียงนอนเนี่ยอยู่กึ่งกลาง
อืม
หรือประตูนี่อยู่กึ่งกลาง แล้วสองข้างเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนดวงตา เปรียบเสมือนเป็นดวงตา
เออ
ก็คือในความหมายทางฮวงจุ้ยคือถึงช่องกระจก ช่องกระจกที่ขนาบอยู่สองข้างขนาบสองข้างเตียงขนาบสองข้างประตูหน้าอะไรเงี้ย
ครับ
ที่ว่าร้องไห้เพราะว่าอะไร คำว่าร้องไห้มันถึงว่ามันเป็นภาวะที่แบบปลดปล่อยออกมา ปลดปล่อยออกมา คราวนี้พอเป็นหน้าต่างก็หมายความว่า เกิดภาวะรั่วไหลออก
ครับ
รั่วไหลออก
เนี่ย
อยู่ในห้องนอน เมื่อเตียงนอนซึ่งเป็นคลังสมบัติเราเป็นตู้เซฟขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
มีช่องรั่วไหลอยู่ขนาบสองข้างก็หมายความว่า รั่วไหลมากคือ ทางเข้ามาทางเดียวแต่ถ้ามาถึงปุ๊บก็มีทางออกเยอะ
ออกเยอะ ครับ
อันนี้เขาเรียก
เร่งเร่งการรั่วไหล
เตียงร้องไห้ ประตูก็เช่นกัน
ค่ะ
ครับ
ประตูหน้าเนี่ยเป็นประตูที่พลังต้องเข้ามาแต่คราวนี้ เมื่อเราเดินหน้าขึ้นไป ปรากฏว่ามีกระจกสองข้าง สะท้อนออก นะสะท้อนภาพออกสะท้อนพลังออกคือแทนที่จะไปได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยก็ไปไม่ครบแล้ว ก็ถูกกระจกสองข้างนี่ตีสะท้อนออก
เข้าหนึ่งออกสอง
มันก็เลย
สมมติ เป็นพลังอยู่กำลังจะเดินเข้าอ๋อ
อ่า
ถูกกระจกตีออก
อย่างงี้
ถูกกระจกตีออก
เหมือนคนเมาอ่ะ
เหมือนคน
ไปก้าวหนึ่งถอยสองก้าว
โซซัสโซเซอะไรประมาณนี้
ไม่เข้าสักที
คุณเคยเมาเหรอคุณรู้ได้ไง
เดิน
บ่อยครับ
เดินเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสองอะไรประมาณนี้
<laughs> เออ
ก็เลยทำให้แบบพลังก็ไปได้ ไม่ถึงประตู
ใช่
อืม
ถึงแม้ถึงประตูแล้ว
ไม่ถึงจุดสำคัญสำคัญ
มันแบบ ก็ยังแบบโดนกระจกตีตลอดเวลาไงนึกออกไหมเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าผนังทึบตัน
ค่ะ
ที่ต้องถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแต่เป็นกระจกเพราะฉะนั้นการสะท้อนเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนเฉพาะช่วงที่พลังขึ้นเท่านั้น
อืม
อืม
คือมันสะท้อนตลอดเวลา24ชั่วโมงอ่ะคุณเข้าใจไหม
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นถึงแม้คุณแตงหรือคุณตาโตบอกว่า ฉันมีกำลังฉันขึ้นต่อได้ แต่ไอ้คำว่าสะท้อนเนี่ยมันมาตลอดเวลาไง
เสียงแข็งขันมากเลย
อืม
มันมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อ่า
คุณจะขึ้นไปไงมันมีทั้งซ้ายทั้งขวามันก็ทำให้คุณเนี่ยอ่อนแรงลงได้ง่ายเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไปถึงประตูเนี่ยบางทีมันน้อยมากแล้ว
อ่า
สุดท้ายพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทียุ่งยากเหนื่อยหนัก
ก็เลย
ร้อง
อ่า
ต้องก็นั่งแล้ว
ร้องไห้
<laughs> นั่งร้องไห้อยู่หน้าประตู
อ่า ขอร้องมา
เออคือมันคือเรื่องจริง
อ่า
เออ
มันก็จะนั่งร้องไห้อยู่หน้าประตูไง
เออเราก็เห็นหลายคนที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือเจอท่านอาจารย์ทีไรเวลาเล่าเรื่องให้ฟังก็
นั่งร้องไห้
ถูกร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้ หรือบางบ้านเนี่ยหนักเลยนะเพราะว่าเตียงตั้งอยู่แล้วมีกระจกสองด้านอย่างนี้
มีกระจกใช่
ร้องไห้เหมือนกันเพราะมีเรื่องปัญหาครอบครัวแทรกเข้ามา
ใช่
อ่า
ก็จะเป็นเตียงเศร้าโศก
เสียงโศกเศร้า
ไม่ได้เฉพาะ
เออ
ประตูโศกเศร้าใช่
เรื่องเงินอย่างเดียว
ใช่
มันเป็นเรื่อง
ชีวิตด้วย
ชีวิต
ค่ะ
อ่า
แก้ไขล่ะคะมีวิธีไหมคะ
มีครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
มีครับ
มี
อ่าอ่าอ่า
การแก้ไขไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
จากกระจกคุณก็ทำให้มันทึบตันซะ
อืม
อ่า
ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ก็อันดับที่หนึ่งอันดับรองไปก็คือถ้าเป็นประตู
อืม
ด้านหน้าก็ใช้สติ๊กเกอร์ฝ้า
อืมแปะ
อีก
ช่วย
เร็วสุดละ
นะรวดเร็วดี
อืม
เออ
ไม่เปลืองตังค์เยอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นห้องนอนก็ผ้าม่านไง
เออติดผ้าม่าน
ก็ปิด ไปข้างหนึ่ง
ติดผ้าม่านเลย
ปิดไปข้างหนึ่ง
อย่างน้อยติดทั้งข้างที่คุณแตงบอกก็ได้มันก็ไม่ได้
เออ
เออ
เป็นสองข้างก็เหลือแค่ข้างเดียว
จากที่ร้องไห้อยู่อย่างนี้เหลืออันเดียวเราไม่ได้แล้ว
ใช่
ลองไม่
อ่า
อ่ะอ่ะอ่
ได้แล้ว
คือเงื่อนไขของหน้าต่างร้องไห้ประตูร้องไห้เนี่ย
ะ
ต้องคู่
คือมันต้องเป็นคู่
อืม
ขนาบ
ดังนั้น
อืม
เพราะว่าก็จริงๆเนี่ยคนเราไม่มีใครร้องไห้น้ำตาไหลข้างเดียว <laughs> มันต้องไหลสองข้างใช่ไหม
เออ
จริง
เพราะนั้นก็เช่นกัน
เออเออเออ
ก็คือในห้องนอนเนี่ยคุณก็ติดผ้าม่านบังเอาไว้
อ่า
อืมอืม
จากข้างหนึ่งก่อนหรือก็จะทำสองข้างเลยก็ได้
แต่ประตูหน้าทำไม่ได้นะประตูหน้าทำข้างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะมันดูไม่สมดุล
เพราะ คือ
เฮ้ย
บางคนต้องบอกกันพี่สีทั้งหลายเลยว่า
เพราะบางทีมันดูไม่สมดุลไง
เออ คือที่พูดเนี่ยเป็นของห้อง
มันไม่
พี่สี
นอนของห้องนอน
เออเออ
แต่ประตูหน้านี่มันเรามองเข้าไปมันต้องสมดุลซ้ายขวา
เออ เออ
คุณปิดเลยดีกว่าเนี่ย
สมดุลซ้ายขวา
อ่ะอ่ะ
ใช่
ถ้าอย่างตามรูปที่คุณตาโตยกตัวอย่างมามันต้องให้มันเท่ากันสอง
อืม
ถ
ข้าง
อืม
ูก
ไม่ใช่ข้างหนึ่งฉันติดติ๊กเกอร์ฝ้าข้างนึงโปร่งอยู่อะไรประมาณนี้
อ้าวก็คุณนัทบอกให้ไม่ร้องข้างหนึ่ง อะไรอย่างนี้เออเรา
คือมันต้องทำให้ balance สองข้างไป
ใช่อันนี้เราพูดถึงสมดุล
สมดุลซ้ายขวาด้วย
สมดุลนะครับ
อันนี้ดูสวยขึ้นเลยนะจากเมื่อกี้
ใช
ใช่
่
เห็นป่ะพอปิดปุ๊บ
เออ
อุ๊ย ดีเลยเป็นประตู
ปิดปุ๊บเล็กลงเลย
คือจริงๆมันไม่ต้องมีช่องก็ได้นะครับคือช่องข้างบนมันมีได้ไม่เป็นไร
มันมีช่องแสงข้างบน
แต่ช่องข้างๆประตูเลยเนี่ย
ไม่ควรมี
อืม
ไม่ควรไม่ควร
ค่ะ
คือคนเรายังต้องใช้ความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยคือว่าถ้าคุณต้องการแสงเนี่ย
ถ้า
ช่องแสงที่มันอยู่เหนือประตูก็ได้
ครับ
เหนือวงกบประตูก็ได้
อืม
อืม
เหนือช่องหน้าต่างได้
เลยเลยหัวขึ้นไป
แต่คุณบอกว่าจะอยู่ด้านข้างแบบว่าฉันต้องเดินเข้ามาเห็นกระจกเนี่ยไม่ได้
เออ
อืมอืม
คือบางคนบอกว่าพอเป็นประตูทึบฉันต้องการเห็นคนข้างนอกฉันก็ต้องมีช่องแสงข้างนอกไอ้ซ้ายขวาไง
อ่าใช่ใช่
เพื่อให้มองเห็นข้างนอก
อืม
คุณเจาะตาแมวก็ได้
ติดกล้อง
เออมีวิธีเยอะครับมีวิธีเยอะ
คือจริงๆแล้วอ่ะบ้านเรือนของคุณน่ะ เอาดีๆท่านอาจารย์ก็ให้เป็นบ้านพักอาศัยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำเป็นจะต้องรับแขกทุก
อืม
มีคน
วันมันไม่ใช่กิจการร้านค้า
เข้าออกตลอดเวล
ใช
เอ
า
่
อเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าบ้านเนี่ยนอกจากคุณจะมีเรื่อง โต๊ะอาหาร
ครับ
ที่มันจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายปากท้องครัวเตียงนอนตู้เตาอะไรมันเป็นส่วนตัวของคุณหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องจำเป็นต้องแบบเปิดอ้า
อืม
เพื่อที่จะอุ๊ยเดี๋ยวใครมา
เออ
เออ
นะ
นะอันนี้ก็ ค่อยๆปรับไปเรื่องฮวงจุ้ยเพราะบางทีต้องอาศัยความเข้าใจ
ค่ะ อ่า
ครับ
ครับ
ค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์การทำฮวงจุ้ยได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงทุกเช้าเลยในรายการฮวงจุ้ยรับอะไร
เออ รับอะไร
ตุ้มตุ้ม
ตุ้มทองคำ ไร่ทุ่งไร่ทุ่งทองคำ
ใกล้ ทุ่ง เออ
ภาพนี้เขาเรียกเป็นภาพที่ท่านอาจารย์ท่าน ได้กำหนดไว้ว่าต้องเป็น
อืม
ภาพของทุ่งไร่ข้าวโพดด้วยนะ
อืม
เพราะข้าวโพดเนี่ยฝักหนึ่งเนี่ยมันมีหลายเมล็ดนึกออกไหม
หยุดได้หยุดได้ อืม
แล้วเมล็ดจะเป็นสีเหลืองทอง
อ๋อ
ในความหมายคือถ้าเราไปเจอภาพ ทุ่งไร่ข้าวโพดเนี่ย
อืม
ที่ออกฝักเยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้มันเหลืองอาราม
ใช่ก็นี้เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นนัยยะของความ
อืม
บ่งบอกว่าคุณเนี่ย มีความ มั่งคั่งร่ำรวย
ค่ะ
ต้องเป็นภาพที่ติดในตำแหน่งที่คุณมองเห็นได้ง่ายชัดๆนะตำแหน่งที่ท่านอาจารย์ได้กำหนดไว้ให้ก็คือ ผนังฝั่งตรงข้าม กับปลายเตียง
อ่า
เมื่อคุณนอนแล้วเท้าคุณชี้ไปผนังข้างหน้านั่นแหละ
ค่ะ
ผนังที่ปลายเท้าปลายเตียงคุณชี้ไปนั่นแหละ
อืม
เป็นตำแหน่งที่คุณสามารถติดภาพ ทุ่งไร่ทองคำนี้ได้เพื่อว่าก่อนนอนมองเห็น
อืม อ่า
ตื่นนอนขึ้นมาก็มองเห็น
มองเห็น
มองเห็นอะไร
เห็น
มองเห็นถึงความมั่งคั่งร่ำรวยไงความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมโอ้ตื่นมาก็เจอแต่ทองคำ
ข้างร่ำรวย โอ้ย
ตื่นมาเจอไร่ข้าวโพดที่เป็นทองคำอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
คือคุณต้องสื่อรู้ได้ว่าเอ้ย ตื่นมายังเจอทองเหรอเนี่ยโอ้ทองก่อนนอน้ก็มีทองอย่างเงี้ยคือคุณต้องระลึกรู้ได้เช่นนี้
โอ
ครับ
ภาพนั้นถึงจะส่งผล
อืม
ในทางฮวงจุ้ยเพราะถ้าเกิดคุณมองไป
ข้าวโพด
นิ่งๆเงียบๆมันก็คือข้าวโพด
อ่า อ่า
หิว
คุณไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
สัญญาณ ของภาพนี่มันก็จะไม่สื่อกับคุณได้
อืม
เพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยคือคุณต้องสื่อกับภาพได้ว่าอ๋อนี่ไงฉันตื่นมาฉันก็เจอไร่ข้าวโพดนะไม่มีวันแบบเขาเรียกนะ
เออ
ถูกตัดหายไป
ค่ะ
จากห้องนอนเราได้นึกออกไหมตื่นมาก็ยังอยู่
อืม
นะก่อนนอนก็ยังอยู่
ค่ะ
นะเจออย่างนี้ทุกวันก็คุณระลึกรู้ได้อย่างนี้บ่อยๆเนี่ยก็หมายความว่าโอกาส ที่คุณจะประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมเนี่ย
อืม
ก็เกิดคุณได้ตลอดเวลา
อืม
และตลอดไป
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าทำไมต้องเป็นข้าวโพดเป็นอย่างอื่นที่มันเหลืองอร่ามก็ได้แต่อันนี้เป็นเคล็ดสูตร
อ่า
ใช่
ธัญพืชที่ใช้สืบต่อกันมาข้าวโพด
ธัญพืช ใช่ ใช่
เม็ดเนี่ยเยอะไหม
เยอะ
เยอะฝักหนึ่งโอ้โห
นับถ้วนไหม
ไม่
นับไม่ถ้วน
ไม่มีใครเขานับเมล็ดข้าวโพดเวลาทานเป็นฝัก
ใช่
เออ
แล้วขึ้นมาแบบเหลืองอลามนะ
ใช่
เต็มพื้นที่
อืม
เขาบอกว่าข้าวโพดนี่แหละคือสิ่งที่ท่านอาจารย์บอกว่าก็ต้องใช้สัญลักษณ์นี้
ใช่ใช่
จะไปอย่างอื่นที่มันเหลืองๆเอาที่คุณชอบ
ใช่
มันไม่ได้มันสื่อไม่ได้
คุณก็เอาไปดูเล่นของคุณละกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ส่งผลและที่สำคัญท่านอาจารย์ก็ประจุพลังให้ทุกใบผ่านพิธีทุกใบโดยที่มาบูชาที่ห้องเคล็ดนี้
ครับ ครับ อ่า ใช่ เดี๋ยวบางท่านบอกอ้าวแล้วดิฉันจะรู้ได้ยังไง
อ่ะ
คือที่ตัวภาพเนี่ยท่านอาจารย์มีข้อความบันทึกไว้เลย
ถูกต้อง
ว่า มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมเหลือกินเหลือ
อืม
เหลือเก็บ
ใช้เหลือเก็บเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าพวกภาพพวกเนี้ยเป็นอาถรรพ์วิชานะครับ
อาถรรพ์วิชา
ถูกต้อง
ไม่ใช่บางคนมองว่าโอ้ยภาพอย่างนี้เดี๋ยวไปถ่ายเอา แล้วมาติดบ้างไม่ได้นะครับ
ลูกศิษย์รุ่นนี้ไม่ได้เจอยันภาพลุง
ใช่
รุ่นก่อนก่อนนู้นสักประมาณ10 กว่าปีอีกแล้วเราดีใจจริงๆที่เราได้เป็นรุ่นพี่10
เกิน
กว่าปีอะ
ยุค 90
20
<laughs> ยุค 90
ตอนนั้นหนูมาเรียนเนี่ยเพิ่งอายุ10 ปีเอง
อืม
ยังเด็กอยู่เลยแม่ส่งมาเรียน
เออ อ่า
ยังเด็กอยู่นะ
สมัยก่อนเนี่ย
อ่า
อาจารย์ใช้ยันภาพ
สมัยก่อนที่เราเรียนกันถึงตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ใช่
พอหลังจากท่านอาจารย์สอนเสร็จท่านจะมีแจกรางวัล
ครับ
กาแฟฮวงจุ้ย5 แก้ว
อาแก้ว
กินกันไปตาค้างเลย
แล้วก็มีแจกภาพยันเนี่ย10ภาพ
หลับนะตัวเองเอาจริงๆ
เออเออ
แล้วก็มีภาพยันนี้10ภาพ
ใช่
แล้วก็มีซองอั่งเปาซองที่ท่านอาจารย์จะเซ็น
สองเปา ใช่
ให้เรานะเซ็น
เซ็นชื่อด้วยครับ
ใช่ใช่เซ็นชื่อบน
ชื่อให้
ว้า
ใน
เป็น
ว
นั้นด้วย
แบงค์ธนบัตร 100เนี่ย20รางวัล
แบงค์ร้อย ค่ะ
เนี่ยแล้วจะมีแจกเนี่ยทุกคืน
แล้วเราได้ไปก็
ให้ไปทำเคล็ดหมด
เอาอ่างเปาไปนอนหนุนหัว
เก็บไว้
เอาเคล็ดเนี่ยยันภาพไปติดนู่นนี่นี่นั่นให้เห็นบ่อย
ไปติด แต่ละภาพนี่ก็มีความหมายติดทิศไหนสื่อเรื่องอะไรนะ
ๆถูก
มีเยอะมาก
เป็นเหมือนภาพวาดด้วยนะแต่ก่อนอ่ะ
ใช่เป็นภาพโบราณเลยเป็นภาพอาถรรพ์แบบสมัยแบบเรียกว่า ฮวงจุ้ยเป็นพันพันปีอ่ะ
อืม
แล้วสืบเนื่องกันมาว่าต้องเป็นภาพลักษณะนี้ ซึ่งต้องยอมรับว่า ไปหาที่อื่นก็ไม่มี
ใช่
ไม่มีนะคุณไป search ในฮวงจุ้ย
ไม่มีไม่มีวิ
ในเน็ตในอะไรไม่มีนะ
ใช่
ภาพพวกนี้ไม่มีปรากฏอยู่ในเน็ตได้เลยเ
ครับ
อืม
พราะว่าเป็นภาพโบราณจริงๆที่ท่านอาจารย์นี่ ทำออกมาเพื่อแจกจ่ายลูกศิษย์เพื่อทำเคล็ดจริง
แล้วหมดแล้วก็หมดเลยแล้วตอนนี้ไม่มี
ๆตอนนี้ไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีแจกแล้ว
จะมาขอสิทธิ์พี่ไม่ให้
ก็ไม่มีให้
ไม่ใช่มีแต่ไม่ให้
<laughs> มีแต่ไม่ให้
limit
เออหวงหวง
limited limited
มีเยอะใครตอนนั้นแบบเป็นของสะสมอะนะ
ใช่ อืม ค่ะ
ทุกคนมานี่แบบ ถ้าไม่ธนบัตรแบงค์ร้อยก็ภาพยัน
ใช่
อ่า
นะตอนแรกทุกคนเนี่ยไม่ค่อยชอบกาแฟหรอกเอามาพูดตามตรง
อืมอืมอืม
แรกๆคุณชอบกาแฟไหมไม่อยากได้กาแฟใช่ไหม
ก็กลัวตาค้างอย่างที่คุณแตงแซวนั่น่
ใช
แต่ปรากฏว่า
แหละ สุดท้าย
<laughs> เมื่อใครได้กาแฟแล้ว แบบ
กินแล้ว
อร่อย
ติดใจอ่ะ
รวยอ่ะ
อร่อย
เป็นกาแฟฮวงจุ้ยแบบทานแล้ว
กินแล้วนอนง่ายเลย
ร่ำรวย
กินแล้วรวย
แล้วมีจำนวนแค่5 ซองเองนะ
ถูกแล้วประจุพลังเข้าไป
เออ
ชงชงแบบ แก้วต่อแก้วอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เป็นสูตรสำเร็จมาเป็นซองๆของท่านอาจารย์
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นจะบอกว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ทำมาให้ผู้ลูกศิษย์เนี่ยท่านแบบเตรียมการมานะ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาพยันเอ่ย ธนบัตรเนี่ยเอาไปทำเคล็ดได้เลยนะ ธนบัตรที่
ใช่
ผมยังเก็บอยู่เยอะมากมีลายเซ็นท่านอาจารย์บางทีก็แจกน้องๆไปก็มีบางท่านไม่เคยได้ก็แจกไปก็มีอยู่
อืม ก็ที่หนูเคยบอกลุงอะว่าเก็บสะสมอั่งเปามาแล้วเอามาพอถึงวันหนึ่งอะพอดีซองอั่งเปาพอเวลาเก็บนานวันมันกาว
แต่มันหลุด
มันเสื่อนก็หลุดก็เอาธนบัตรออกมาพี่เก็บได้20,000กว่าบาทอะ
โอ้
อืม
มีเยอะแต่
มีเยอะทุกวันนี้ก็อยู่ในตู้เซฟ
ดีดี
ก็เก็บอยู่แต่จะไม่ได้นับ
ใช่ อืม
มีเยอะแล้วก็บางครั้งเราก็ถ้าเราได้มาเยอะบางที รุ่นน้องหรือใคร
ทำบุญบ้าง
อืม
ต้องการผมก็แจกไป
ค่ะ
ครับ
แบงค์ร้อยที่มีลายเซ็นท่านอาจารย์พวกนี้ท่านอาจารย์ไม่ได้เซ็นให้ละ
อืม ค่ะ
มีอยู่ก็แจกให้บางคนก็ได้ไปเวลาปีใหม่บ้างวันเกิดบ้างก็แจกไปให้หมด
อืม
นะบางคนก็ ไม่มีโอกาสได้แต่เรามีเยอะเราก็แจกจ่ายไป
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเคล็ดต่างๆของท่านอาจารย์เนี่ย มันสื่อได้ เป็นวิชา
อืม
ท่านอย่าไปเห็นว่ามันแค่เป็นแผ่นกระดาษไม่ใช่นะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า เขาเรียกนะเป็นของหายากในปัจจุบันเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นโดยเฉพาะศิษย์รุ่นใหม่ๆนะ
ค่ะ อืม
5 ปีหลังมาเนี่ยไม่มีละ น้อยมากที่ท่านจะแจกไม่มีให้เห็นละนะเพราะฉะนั้นใครที่มีอยู่นี่ก็
ค่ะ
ถือว่าเก็บไว้
เก็บไว้
ค่ะ
ใช้ประโยชน์ได้แต่เก็บไว้ไม่ได้
เอาต้องใช้อ่าใช่อ่าใช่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 
ต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ดูตามทิศดูความหมายของภาพแล้วก็มาติดให้ถูกต้องตามทิศทาง
อืม
ครับ
ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวท่านได้เต็มที่
ค่ะ
ครับ
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเตาหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของ
ท่านอาจารย์มานะครับ เข้ากับเมื่อกี้เลย
โอ้โหทำไมเลือก
สิ่งของทั้งหลายจะมีคุณค่าขึ้นมาได้นั้น
โอ้เหมือนดู
ไม่ใช่เพราะอยู่ที่การมีอยู่ แต่อยู่ที่การใช้
อืม
อ่า
อืม
ทำไมคุณได้เลือกมาเนี่ยเห็นไหม
ผมเลือกมาก่อน แล้วมา
แล้วเราก็มาพูดกันตรงนี้พอดี
ใช่ ใช่
เนี่ยทำงานอยู่ใกล้ๆกับท่านอาจารย์ทุกวันเริ่มจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง
มา
อันนี้ต้องบอกยอมรับว่าเป็นอะไรที่ทำงานราบรื่นหรือคิดตรงกันเหมือนสื่อวิทยุมันเหมือนกัน
ครับ อ่า อ่า ครับ
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกอย่าง เมื่อกี้เสริมอีกนิดนึงใช้วิธีใช้ ลุงก็แจกให้เป็นสิริมงคล
ใช่ใช่
กับคนอื่นๆของพี่ตาโตเนี่ยเอาเงินมาเรียงกันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนกับวอลเปเปอร์แล้วก็วางบน
ครับ ที่เขียนงานใช่ไหม
ใช่วางที่บนโต๊ะทำงานก็มีหรือก็ทำเป็นอีกเคสหนึ่ง
บนโต๊ะ ครับ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่อาจารย์ให้ทำ
แผ่นรองแผ่น
ใช่แล้วก็ทำ
แผ่น
รองแ
ไปเป็นแผ่น
รอง
ผ่นรอง
รองที่ทิศ
แผ่นรองเขียน
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ที่ทิศฮวงจุ้ยหมายเลข8แล้วก็วางเคสเหวินช่างลงไปก็ได้
อ่า อ่า
รวยด้วยเก่งด้วยฉลาดด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ อืมนี่ไง
อ่ะก็ติดต่อสอบถามนะมากันที่โรงเรียนนี้ได้โรงเรียนเปิดทุกวัน
ใช่ ทุกวัน
ห้องเคสเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง
10 โมง น่าจะ4 โมงเย็น
17
17เหรอ5 โมงเย็น 5 โมงเย็นโอเค
หรือ5 โมงเย็นแล้ว
ก็ลองมาสอบถามน้องๆเขาดูได้นะคะ
หรือไม่ก็เข้าเพจ
เออใช่
ห้องเคล็ดอาจารย์มาถ้าแบบ กลัวว่าจะมาเสียเที่ยวก็โทรก่อน
โทรมาก่อน
แล้วก็เช็คในเช็คในเพจก่อนก็ได้
มาเลือกดูเอาดีกว่า ใช่ใช่
ครับ
มาเลือกดูจะสะดวกมาจะดีกว่าว่าคุณจะได้เห็นเคสอย่างอื่นค่ะ
จะ ถ้าเกิดเห็นมาเห็นของจริงก็ได้หมดเลยครับ
ก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ